ชุน ใช้เวลาเจ็ดเก้าต่อหนึ่งลมหายใจ ปรัชญา สื่อถึงความอ่อนโยนที่แฝงความแข็งแกร่ง ตามคำสอนขงจื้อ สาม มารยาทรับประทานร่วมสำรับ ตามกฎเจ็ดนาทีทอง สาม นาทีแรก ใช้ตะเกียบเงินชิมอาหารสามชนิด สอง นาทีถัดไป ถวายคำชมถึงฮ่องเต้ สอง นาทีสุดท้าย ใช้ช้อนหยกตักน้ำซุป ข้อห้ามเก้าประการ งดเสียงเคี้ยวเกิน ยี่สิบเจ็ด ครั้งต่อคำ ห้ามใช้ตะเกียบชี้ไปทางฮ่องเต้ ต้องเหลืออาหารสามคำสุดท้ายไว้เส้นวิญญาณบรรพชน ศาสตร์การใช้ภาชนะ ถ้วยหยกสำหรับน้ำจานจานทองแดงสำหรับเนื้อ ชามกระเบื้องสำหรับผัก ปรัชญา สะท้อน ความสมดุลแห่งสวรรค์ ผ่านการจัดสำรับห้าหมู่ ตัวอย่างประวัติศาสตร์ พระสนมหวังจอจิ้น ราชวงศ์ถัง ทรงคิดค้น แป้งหยกเจ็ดวัน ที่ไม่หลุดลอกแม้อาบน้ำ ศาสตร์แห่งรูปลักษณ์ไม่ใช่แค่การประดับภายนอกหากคือการ หลอมกายใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อย้อนเวลาไปสำรวจศาสตร์จีนโบราณอีกครั้งนะคะ